สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทางช่อง Thai-Macrame Art ของเรานะคะ ก็มีรีวิวสร้อยคอสวยๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันเหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้นะ เราเนี่ยก็จะมีการแต่งตัวด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าสร้อยคอของเราเนี่ยเวลามาแต่งเนี่ยมันจะได้เป็นลุคไหนยังไงบ้างนะคะ ก็มาเริ่มกันที่เส้นแรกกันเลยดีกว่า ทาดา โอเค นี่นะคะ เส้นแรก เส้นนี้ก็จะเป็นหินนะคะ Tiger Iron เนาะ ก็จะเป็นหินเนื้อสีออกน้ำตาลแดงนะคะ เราก็จะถักเป็นลายถักแบบถัก macrame เนาะ เป็นเหมือนกลีบดอกไม้เลย จริงๆงานละเอียดมากเลยนะเนี่ย เห็นไหมเล่นสี ให้มันแบบว่าเหมือนกับหินด้วย ก็แต่งทองเหลืองนะคะ นี่เป็นทองเหลือง แล้วก็สายสร้อยนะคะ ก็จะเป็นลายแบนแบบนี้ ปรับขนาดได้ด้วย นี่ปรับตรงนี้นะคะ ข้างหลัง ก็ถักเหมือนกัน แสดงว่าหันหลังอยู่ก็ยังสวย <laughs> นี่นะคะ ก็จะปรับขนาดได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ แบบนี้ จึ๊บ ถ้าชุดนี้ก็ต้องสั้นหน่อย เพราะว่าคอมันก็มีอยู่เท่านี้เนาะ เห็นไหมคะ ตาดา แบบนี้เลย เราเลือกชุดมาให้มันแมทแล้ว เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นที่ทุ่งดอกไม้กันนะคะ <laughs> เส้นต่อไปนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากทุ่งดอกไม้เนาะ <laughs> ก็เป็นเส้นนี้ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นผลึกอเมทิสนะคะ สีม่วง ม่วงสวยมาก แล้วก็เห็นไหม มันจะเป็นผลึกแบบธรรมชาตินะคะ นี่วิบวับด้วย แล้วก็ถักเป็น macrame แบบ เขาเรียกอะไร เนี่ย เป็นวงๆแบบนี้แต่งทองเหลืองนะคะ ลายสวยมากนะ แบบนี้ แล้วก็สร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นเล็กหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาใส่สร้อยมันจะทิ้งตัวสวยมาก ปรับขนาดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างหลังแบบนี้เล็กๆ ถูกด้านไหม นี่ โอเค ก็จะมาใส่ให้ดูเนาะ ชึบ นี่เลย อันนี้ก็สั้นยาวตามชอบนะคะ เราไปแต่งตัวให้ดูนะคะ ชะดา แล้วก็เส้นสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือเส้นนี้เลย ทาดา เส้นนี้นะคะก็จะเป็นผลึกทัวมารีนนะคะ เป็นทรงอิสระที่ติดอยู่บนหินเนาะ แบบธรรมชาติแบบนี้เลย เราก็เลยจะถัก ถ้าเป็นหินทรงแท่งแบบนี้นะคะ เราจะถักแค่ด้านบนเนาะ จะได้โชว์ให้เห็นว่าแบบเขาเป็นธรรมชาติ เป็นทรงแบบนี้ เป็นยังไง สวยแบบไหน จะได้เห็นหินเยอะๆ ซึ่งการถักแบบนี้นะคะ ทางช่องของเราก็มีสอนแล้วนะ ที่เป็นแบบ เป็นทรงแบบเป็นคริสตัลอะไรเงี้ย เป็นแท่งๆ มีสอนแล้วไปตามดูกันได้นะคะ จะแปะคลิปไว้ให้ข้างล่างเนาะ แล้วก็สร้อย อันนี้ก็จะเป็นลายกระดูกงูนะคะ ก็จะเป็นกลมๆ ทรงกลมๆแบบนี้ มีสอนแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้ดูข้างล่างเหมือนกัน อันนี้ก็ปรับขนาดได้นะคะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้เล็กๆ ให้สีเข้ากับหินเนาะ มีสีโทนเดียวกัน แบบนี้ โอเค ใส่ให้ดู ชิบ แบบนี้ แชะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปรีวิวของเราก็จบลงแล้ว แต่ว่าปกติทางช่องของเรานะคะ ก็จะมีลงคลิปทั้งคลิปสอนทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอหรือข้อมือแบบต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็คลิปรีวิวด้วยก็จะมีสร้อยคอแบบสวยๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนถ้าชอบ งานสไตล์นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราเอามาอัปเดตให้ดูเนาะแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย